อุบัติเหตุเครื่องบินเล็กของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ตกในทะเล ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 5 ราย บาดเจ็บสาหัส 1 ราย โดยล่าสุดนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ค่ะ เมื่อเวลา 8:15 น.ร้อยตำรวจโทพรพันธ์คำกำรองสารวัตรสอบสวนสภ.หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับแจ้งเหตุเครื่องบินเล็กไม่ทราบรุ่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกห่างจากชายฝั่งทะเลประมาณ 100 เมตร บริเวณชายหาดบ่อฝ้ายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 5 ราย และได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสอีก 1 ราย จึงรายงานไปยังร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพลตำรวจตรีกิตติสุขสมภักดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีนายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหินทราบแล้วนำกำลังรุดไปตรวจสอบ โดยในที่เกิดเหตุพบเครื่องบินขนาดเล็กปีกตึง2ใบพัดสีขาวรุ่นทวินออโต้หมายเลข 36964 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งใช้ในภารกิจตรวจสอบสภาพอากาศก่อนฝึกซักซ้อมการโดดร่มของตำรวจพลร่วมค่ายนเรศวรตกอยู่ในทะเลห่างจากชายฝั่งประมาณ 100 เมตรพบร่างผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในซากเครื่องพลเมืองดีที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงจึงรุดเข้าให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายออกมาไว้บนชายฝั่ง โดยทราบชื่อผู้เสียชีวิตต่อมาคือพันตำรวจโทปานเทพมณีวชิรางกูลนักบินพันตำรวจเอกประธานเขียวขำนักบินร้อยตำรวจโทธนวัฒน์เมฆประเสริฐสุขวิศวกรจ่าสิบตำรวจประวัติพลหงสาช่างเครื่องบินสิบตำรวจตรีจิราวัฒน์มากสาขาช่างเครื่องส่วนร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนไพศาลนักบินได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทราบว่าอุบัติเหตุดังกล่าวนั้นเกิดในเวลา 8:07 น.หอควบคุมวิทยุการบินบ่อฝ้ายของสนามบินบ่อฝ้ายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับคำร้องขออนุญาตขึ้นบินจากเครื่องบินดังกล่าวเพื่อขึ้นบินในภารกิจตรวจสอบสภาพอากาศก่อนจะทำการฝึกซักซ้อมการกระโดดร่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.เพียง 1 นาทีหลังจากนั้นในเวลา 8:08 น.เครื่องบินลำดังกล่าวได้ประสบเหตุตกลงไปในทะเลและขาดการติดต่อกับหอบังคับการบินไป และนอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นเพิ่งเข้ารับการซ่อมแซมซ่อมบำรุงก่อนหน้าเกิดอุบัติเหตุเพียง 2-3 วัน ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับรายงานข้อมูลเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว และกำลังเดินทางลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ณจุดเกิดเหตุ โดยนายประสูติหอมบันเทิงในอำเภอหัวหินได้เปิดเผยว่า เบื้องต้นได้รับรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าเวลาประมาณ 8:15 นาทีเครื่องบินทดสอบของตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน1ลำ พร้อมนักบิน ช่างเครื่องและผู้โดยสารจำนวน 6 ราย ประสบอุบัติเหตุ หลังจากได้ยินเสียงเครื่องยนต์มีเสียงดังคล้ายระเบิด จึงพยายามที่จะวกกลับเข้าสู่พื้นที่ของสนามบิน แต่ไม่สามารถทำได้เครื่องบินตกลงในทะเลดังกล่าว